สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการจับมาเปลือยครับ
ครับ วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ
ครับผมจิ๊บปฏิการหนุนภักดีครับผม
กับรายการจับมาเปลือยนะครับ จะเปลือยทุกเรื่องราวของคุณแบบหมดเปลือก เรียกว่าเปิดแบบหมดใจเลยครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นความลับของใครนะฮะเราจะจับมาเปลือยเอาความจริงให้ได้ที่นี่ครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดใครรู้เรื่องความลับก็ต้องรูดซิปปิดปากให้แน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดเก็บความลับไว้ในโอ่งและฝังไว้ใต้ดิน ถ้าเราขุดเจอโอ่งแตกครับ
ฮะ
เรื่องราวก็จะมาถูกเปิดเผยกันนะครับ ในรายการจับมาเปลือยแน่นอนครับ
ครับวันนี้ฮะเรามีใครที่จะจับมาเปลือยคุณโก
แหมเวทีความงามอย่างพวกเรา เอ้ยไม่ใช่พิธีกรรูปงามอย่างพวกเรา
ครับ
ก็ต้องต้อนรับนะครับ นางงามระดับประเทศเลยทีเดียวจะเป็นใครนั้นไปติดตามชมเลยครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเธอแล้ว น้องฟ้าชญษรสาครจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะตกลงเนี่ยชื่อว่าชยสรหรือชัยสร
<laughs> ชยสอน
เออเออเพราะเพราะเหมือนกับแต่ก่อนที่เคยได้ยินว่า
ใช่ค่ะ แต่ก่อนชื่อชัญญสอน
เออฟ้าชัญสรอ๋อตอน
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้เปลี่ยนเป็นชัยสร
ใช่ค่ะ
นะโอเค
ครับ
น้องฟ้ามาจากเวทีไหนคะ
Miss Thailand Universe ค่ะ
Miss Thailand Universe กับ Miss Universe Thailand ก็คือเวทีเดียวกันถูกไหม
เวทีเดียวกันค่ะแต่ว่าหลังๆเขาเปลี่ยนชื่อเพราะว่าก็ทาง
อ๋อ
Miss เวทีใหญ่เขาบอกให้เปลี่ยน
ครับปีอะไร
อื
เปลี่ยนทั้งประเทศเลย
ครับน้องฟ้า
ม
สองพันสิบเอ็ดค่ะ
สองพันสิบเอ็ดตอนนี้สองพันสิบ
สิบสี่
สี่ก็แค่ก็แค่สองปี
ใจอยู่กันในก็ตัวเปล่า
กำลังพยายามอยู่ฮะ
เออแต่สองพันสิบเอ็ดนี่คือรุ่นสุดท้ายที่ใช้คำว่า
สองปีครับ
Miss Thailand Universe
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เป็น Miss Universe Thailand
ใช่ค่ะ
เนาะ
อ๋อแล้วตอนที่เริ่มประกวดนะฮะตอนนั้นฟ้าต้องโมตัวเองยังไงบ้างฮะเพื่อที่จะเข้าในเวทีประกวด
ก็ลดความอ้วนนั่นแหละค่ะแล้วก็ฝึกการเดินฝึกการตอบคำถามแล้วก็ฝึกว่านางงามคืออะไร
ครับ
inner นางงามคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อ
ฝึกืคือตอบคำถามนี้ก็ต้องฝึกใช่ไหมที่เราเห็นกัน
ม
ก็ก็
ตามเวทีประกวดเนี่ยฮะ
ก็ต้องฝึกส่วนมากเขาก็ฝึกมากัน
เหรอแล้วฟ้าตอนนั้นอ้วน
อืม
ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะแค่เป็นแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ว่าเรา
นะฮะ ลงไปกี่กิโลครับ
สี่โลเอง
อืม
สี่โลอืมสี่
เองนี่เยอะหรือน้อย
ก็คือว่าเรียกได้ว่าก็ต้องแบบว่า
โลก็เยอะนะพูดถึง ฮะ
ทำตัวเองให้ firm ที่สุดเพื่อประกวดเนาะ
ครับ
ก็ทำตัวเองให้สวยค่ะ
เออแล้วทำแบบพวกแบบว่ามีไหมเสริมอะไรพวกแบบว่า จมูกตา
ตอนที่จะไปประกวดนี่ไม่ได้ไม่ได้ทำคือทำก่อนหน้านั้นนานแล้ว
เหลา เออ
<laughs> ค่ะทำจมูกก่อนหน้านั้นก่อนที่จะประกวดแต่ว่าคือไม่ได้ทำเพื่อไปกะเพื่อไปประกวด
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อฮะ
ทำเพื่อปกติ
ฮะ
ก็คือว่าปกติก็แบบเดี๋ยวนี้มันก็มีอะเนาะทำตาทำจมูกแล้วแต่แต่เวทีนั้นเราก็คือมีแค่จมูกเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นมีแค่จมูกค่ะ
ที่เป็นฐานเดิม
ค่ะ
เนาะแล้วอย่างเวทีประกวดทั่วๆไปหลายๆคนก็จะเคยได้ยินว่ามีการล็อบบี้ตำแหน่งรางวัลล็อกเอาไว้ตอนนั้นเจอไหม
ครับ
ถามว่าหนูล็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่
เออไม่เจอกระแสไหมหรือว่าตัวเองล็อกเองไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามว่าถามว่าหนูล็อกหรือเปล่าหนูคงตอบว่าไม่ล็อกแต่
อืม
เออ
ถามว่าหนูเคยรู้หรือเปล่าว่าเขามีการล็อกขึ้นมาจริง
ไม่มีหลักฐานแต่หนูก็เคยได้ยินมาบ้างใช่ค่ะเคยได้ยินมาบ้างคือทุกๆวงการมันก็ต้องมีเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรอยู่แล้วเนาะมันก็เป็นเรื่อง
ๆเหรอ ครับ อ่า
อือหือ
ปกติค่ะก็เชื่อว่ามีบ้าง
อันนี้ กลับมาคำถามหนูล็อกหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้ล็อกอ่าไม่ได้ล็อกคือถามว่าปีนั้นเนี่ยอาจจะมีคนสงสัยว่าเขาเห็นว่าแบบเอ้ย
อืม
เออ
บางกอกแอร์เวย์เป็นสปอนเซอร์ไปไปไปเอ่อไปจังหวัดลำพูนแล้วหนูเนี่ยใส่สะพายบางกอกแอร์เวย์เลยจ้า
อือหือ หนูก็เลยล็อก
<laughs> หนูไม่ได้ล็อกเพราะว่า
อ๋อ
บางกอกแอร์เวย์เนี่ยเขาเห็นเราเป็นหลานค่ะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานในบางกอกแอร์เวย์แต่คุณพ่อไม่ใช่ผู้บริหารนะไม่ได้ถือหุ้นไม่ได้ล็อก
อ่าฮะ หนูก็เลยล็อก อ๋อ
<laughs> นะคะก็เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นลูกเป็นหลานแต่ว่าไม่ใช่ว่าหนูจะแบบไปมีความสามารถที่จะล็อก
ไม่ดิไม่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 ได้หนูความสามารถล็อกแต่ผู้ใหญ่เขาคุยกันป่ะหนูคิดว่า
อะไรได้ เอาในเรื่องของเขาหนูไม่รู้
อ๋อ
อืมเราก็ทำเต็มที่ของเราไง
ใช่ค่ะแต่
เราก็เต็มที่ของเขาผู้ใหญ่เขาก็เต็มที่ของเขาไงก็
เออ แล้วนางก็ได้มงมาเลย Miss Thailand Universe ปี
ฮะ
สองพันสิบเอ็ด
ครับ
ฟ้าชยสอนนี่
ตอนตอนนั้นชัญญสอน ค่ะ
แล้วตอนประกวดเนี่ยครับมันมีแบบเรื่องราวอาทิเช่น
เออ
ขัดขากันตบตีใส่ยาทำให้ท้องเสียอะไร
โอ๊ย โดน โดนมากับตัว
เออมีเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อเป็นคนโดน
หนูโดนบอยคอตโดนแบนจากทั้งแบบพวกพวกคนเข้าประกวดเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนแบรนด์เรา
เหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีคนที่เขาไม่ชอบเขาก็แบบ เขาก็แบบ
อ่ะเล่าเล่าตั้งแต่เริ่มเลยมันเกิดอะไรขึ้นแบบว่าในในรอบ
อืม
พอเขาพอเขาเริ่มเห็นว่าเราเด่นนะคะเขาก็แบบ
ไหนที่มันเริ่ม ครับ
ไปบอกทุกคนว่าเรา
อุ้ยเริ่มอ่ะ ฉันชอบตรงเนี้ย
<laughs> เออ
มันเหมือนละครเลยนะ
เขาเห็นว่าเราเด่นเออเออ
อ่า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 
พอเขาเริ่มเห็นว่าเราเด่นแบบสื่อสนใจเราเขาก็ไปบอกทุกคนว่านี่ฟ้าเป็นอย่างนี้นะฟ้าเป็นแอปรวยทำเป็นมีกระเป๋าแบรนด์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กเส้นนู่นนั่นนี่ทุกคนก็ไม่ชอบแล้วคือฟ้าเป็นคนแบบไม่ได้ดูเป็นมิตรเท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆนะคะฟ้าแบบไม่ยิ้มไม่พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยเชื่อซึ่งแบบสุดท้ายก็เพื่อนๆก็มาขอโทษกันค่ะตอนที่แข่งจบเพราะเขาก็รู้ว่าเออเราไม่ได้นิสัยอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่มันแต่มันจริงๆมันเกิดจากที่หนูไปร้ายใส่เพื่อนๆหรือเปล่า
ดราม่าเนาะ อืม เอ้ยหนูไม่ได้ร้ายใส่ใคร
เนี่ยในขณะหนูมองยังร้ายแล้วไม่มีสายตาร้ายส่งกลับมาฮะฮะ
เขาเขาไม่เขาเป็นคนแบบเชิดเชิดไง
เหรอ
เขาเชิดเชิดเพราะว่ามีคนเขาก็เมาส์กันบอกว่าบ้านนางรวยนางก็เลยไม่ต้องแคร์ใคร
เป็นคน พูด บ้านนางไม่รวย
เหรอ
เออแล้วนางก็
เป็นคนปกติ
อ่ะคราวนี้พอบอยคอตเกิดขึ้น
เหวี่ยง
คืออาการเรารู้คือจากที่เขาไม่คุยกับเราหรือว่าข่าวเข้าหูเราว่า
ไม่คุยกับเราค่ะแล้วก็มารู้ทีหลังตอนวันสุดท้ายท้ายๆเลยเพื่อนๆมาบอกว่าเออเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาพูดกับเธอเกี่ยวกับเธอแบบนี้นะแต่ตอนนี้พวกเราเข้าใจแล้วแล้วแบบพวกเราก็ก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เหรอ
อุ้ยพวกนั้นเชื่อไม่ได้มาพูดเลยตอนสุดท้าย
เขาก็มาช่วยดูแล
เออ
ตอนเราได้ตำแหน่งแล้วนี่
ไม่ไม่
เอ
<laughs> อ๋อ
อ
พี่ก็เขาเขา
อ๋อเหรอ
อย่างนี้
พูดก่อนได้เขาพูดก่อนได้
เออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยคนไม่คุยกับเราทั้งกองประกวดเนี่ยเรา
อ๋อ ครับ
อุ้ย
เราอาจจะมีปัญหานะ
หนูก็ ก็แย่อยู่อะค่ะเพราะว่าเก็บตัวตั้งแต่วันเก็บตัววันแรกเขาก็ไม่คุยกับหนูละจนวันสุดท้ายอะค่ะ
โอ้โหมันทั้งหมดกี่วันนะเดือนหนึ่งใช่ไหม
ถึงจะเริ่มมาคุยกัน ไม่ค่ะไปเก็บตัวตอนที่ไปอยู่ลำพูนจริงๆเนี่ยสัปดาห์หนึ่งแล้วก็มีมาเก็บตัวที่กรุงเทพอีกอาจจะสักสัปดาห์หนึ่งเบ็ดเสร็จก็น่าสักสองสัปดาห์ค่ะ
อ๋อ
สองสัปดาห์โดยที่ไม่มีใครคุยด้วยเลย
ค่ะ
เออ
ไปไหนมาไหนอยู่
เอ้ยก็มีบ้างนะมีบ้างบางคนที่เขาแบบไม่สนใจเขามาคุยกับเราก็มี
ครับ
แหมแล้วช่วงนี้ครับพี่จิ๊บก็มีกระแสอินเทรนด์เนาะเกี่ยวกับเวทีนางงามว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการสละตำแหน่งอ่ะสมมุติสมมุติว่าถ้าเกิดฟ้าเนี่ยเกิดเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสละตำแหน่งไหม
ว่า ครับ
สละต้องต้องสละ
ฮะทำไมอ่ะ
อืม
ก็อืม คือฟ้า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 พูดเลยนะในฐานะฟ้าก็อยู่กับวงการนางงามมานานน้องฝ้ายเนี่ยเขาเขาเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่สวยแต่ว่าเขาไม่เหมาะเป็นนางงามเพราะว่าเขาตัวเล็กเขาไม่สูง
อือหือ อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็ถามว่าสูงเท่าก็สูงเท่าพี่ปุ๊กลุกนี่อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าพี่ปุ๊กลุกเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ที่ inner แรงมากเป็นมนุษย์ที่แบบ
อือหือ
เออ
ฉันปุ๊กลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องฝ้ายไม่ใช่แบบนั้นซึ่งก็ต้องก็ต้องยอมรับว่ามันมีคนที่พร้อมกว่าเห็นเห็น
อ
ครับไม่แต่
ในความรู้สึกหนูนะ
ืม
แต่ถ้าเรายึดการตัดสินของกรรมการตอนแรกแล้วเราก็ได้เป็นนางงามแล้วถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่างสมมติเกิดเกิดเกิดขึ้นกับฟ้าฟ้าจะสละเหรอแค่กระแสสังคมบอกแค่ว่าเฮ้ยอยู่ไม่เหมาะสมแต่จริงๆวันนั้นน่ะเราเหมาะสมแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืมก็กรรมการให้เราชนะอ่ะ
เราจะสละเหรอ เออตังก็ได้แล้วตำแหน่งก็ได้แล้วทุกอย่างก็ได้แล้ว
เออ
จะสละเหรอ
หนูอะไม่เหมือนน้องฝ้ายไงเพราะว่าหนูรู้ว่านางงามแบบเป็นยังไงหนูอยู่วงการนางงามมานานหนูพูดได้เลยว่าหนูสละแต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูเป็นน้องฝ้ายแล้วหนูไม่รู้ว่าฉันไม่ดียังไงหรือว่าฉันไม่เหมาะยังไงอย่างเงี้ยหนูก็อาจจะไม่สละก็ได้ค่ะ
อืม อืม ครับ ใช่ไหม
อืมแต่ดูน้องเขาเป็นคนมั่นใจเนาะ
อืม
มันขนาดแบบวิจารณ์
เขาเป็นคนแบบกล้าวิจารณ์นู่นนี่นั่นชอบอ่ะเต็มที่เลยนะวันเนี้ยเอออ่ะ
อืม
มาพูดกันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่อง
ฮะ
ตัวเราหลังจากได้ตำแหน่ง
ค่ะ
ก็ต้องแบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับมีการขุดคุยประวัติอะไรเงี้ยเราโดนกระแสบ้างไหม
ครับ อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยโดนอะไรค่ะถ้าเรื่องประวัตินะเพราะว่าเป็นเป็นเด็กต่างจังหวัดเรียบร้อยเด็กเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
อยู่ชลบุรีค่ะ
อื
ก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะก็
ม
ก็ไม่ได้ต่างมาก
ใช่ไหม
เรียบร้อยเหรอ
เออ
เออ
ดูออกจะแบบดูเฟี้ยวดูแบบว่า
<laughs> หนูรู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปี
เปรี้ยว
สองพันสิบเอ็ด เนี่ย
เออ
โซเชียลมีเดียมันอาจจะยังไม่ครอบคลุมเท่ากับปัจจุบันหรือเปล่า เพราะในในช่วงช่วงเนี้ยฮะคือแบบรูปในอดีตอะไรหรือว่าไป
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ถ่ายอะไรต่างๆนานาที่มันโชว์ออกมา มันมีไงแต่
อาจจะเป็นยุคเริ่มต้นเฉย
ยุคฟ้าตอนนั้นมีไหม
มีค่ะแต่หนูเชื่อว่าหนูเป๊ะมาก ตอนนั้น
แล้วหนูก็ไม่เคย
เป๊ะ
ๆเออเล
มีรูป
คือเป๊ะคือหนูหมายความว่า
ิศ
มีแฟนก็จะไม่ถ่ายรูปคู่กับแฟนเลย
ทำไมอ่ะ
อืม
ฮะ หนูไม่ชอบโชว์แฟนอะ
ทำไม
อืม
ด้วยความเป็นรสนิยมส่วนตัวแล้วเชื่อเชื่อเสมอว่าวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวรูปอาจจะกลับมาทำร้ายเรา
แล้วแฟนหนู เออ
ตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่ดังนะก็เชื่อว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ระวังไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเขารู้ตัว
งั้นตอนนั้น ก็ไม่เคยถ่ายรูปกับแฟน
ไม่ไม่ค่อยค่ะส่วนมากก็ถ่ายแบบเหมือนเพื่อนกันหนูจะไม่แบบไปเกาะคอหอมแก้มถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
เออไม่มี
คือระวังตัวไว้ตั้งแต่เนิ่น
ก็ระวังตัวไว้เนิ่นๆส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งคือที่บ้านแบบแม่ไม่ได้ชอบให้มีแฟนแม่บอกว่าเป็นเพื่อนละกันเป็นเพื่อนละกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ๆอ่าฮะ
ทุกคนหนูก็เลยแบบซอฟๆมาเรื่อย
แล้วปัจจุบันมีแฟนไหมฮะ
มีค่ะ
คนเดียวกับคนที่ไม่ยอมถ่ายตอนเมื่อปีสิบ
เออ
อุ้ยคนนั้นเลิกไปนานแล้วค่ะ
เอ็ดนะ โอ้
เออแล้วเวลานางงนางงามอ่ะคนมาทัก
ค่ะ
เออ
เราเขาจะชอบพูดว่า
ครับ
โอ๊ยพวกนางงามอ่ะสวยแต่ไม่มีสมอง